สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มะลิก็ได้นำโชคลาภแปลปริศนาตัวเลขโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการวิเคราะห์นะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภก้อนใหญ่ในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ซึ่งปริศนาธรรมโชคลาภในวันนี้นะคะ ก็เป็นปริศนาของท่านพระอาจารย์สมบูรณ์นะคะ ซึ่งท่านเป็นสายธรรมของปู่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ เพราะว่าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พอดีมะลิได้ไปที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ปู่ท่านก็เลยบอกว่าให้ขอโชคลาภปริศนาธรรม พระอาจารย์สมบูรณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านก็ถือว่าแม่นยำในเรื่องของปริศนาตัวเลขโชคลาภนะคะ แต่ว่าท่านก็ให้แปลเอานะคะ เพราะว่าท่านก็จะไม่บอกตรงๆนะคะ ต้องแปลเอานะคะ ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ ท่านท่านพระอาจารย์นะคะ ให้ปริศนาธรรมไว้ตั้งแต่วันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ ก็คงจะรู้ดี เพราะว่ามะลิเองนะคะ ก็เคย ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ สำหรับปริศนาตัวเลขโชคลาภนะคะ ท่านพระอาจารย์สมบูรณ์ท่านก็บอกว่า มีนกน้อยห้าตัวนะคะ มีนกน้อยห้าตัว มีแม่สามตัวนะคะ สำหรับมะลิเองนะคะ ก็แปลออกมานะคะมะลิเองก็แปลออกมาได้เป็น หนึ่งห้านะคะ หนึ่งห้า ห้าสามนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งห้าสามนะคะ ตรงที่ บินลงมาจากท้องฟ้านะคะ บินลงมาจากท้องฟ้ามาเกาะดินมีตั๊กแตนแปดตัวนะคะ อันนี้อันนี้นะคะมะลิก็แปลได้เป็น สองแปด กับสามแปดนะคะ อยากรู้แจ้งเห็นจริงให้ไปถามปู่ฤาษี อันนี้เป็นปริศนานะคะท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชม พอจะเข้าใจที่มะลิพูดไปไหมเนาะ และท่านพระอาจารย์สมบูรณ์นะคะ ก็อวยพรให้ด้วยนะคะ ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละนะคะ แล้วก็พลังทั้งแปดประการ เก้าประการ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะมะลิก็แปลเป็น แปดเก้า หรือว่าจะเป็น แปดหกนะคะ ก็ได้นะคะ นักเสี่ยงโชคก็คงจะรู้จักกัน หกกับเก้าน่าจะตัวเดียวกันนะคะ แล้วท่านพระอาจารย์ก็บอกอีกนะคะว่า แก้วมณีโชติให้ไหล เข้าบ้านเข้าช่องนะคะ ก็ถือว่าพอนี้นะคะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะคะ แก้วในที่นี้ก็อาจจะเป็นแก้วสารพัดนึกก็ได้นะคะ คิดว่านึกเงินได้ก็ได้เงินคิดว่านึกทองก็ได้ทองนะคะ สาธุขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภร่ำรวยนะคะ นี่ก็คือการแปลปริศนาธรรมนะคะของท่านพระอาจารย์สมบูรณ์นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองแคปหน้าจอเอาไว้ก็ได้นะคะ ตัวแดงๆก็คือ มะลิก็คือแปลออกมานะคะก็ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองฟังไปใจเย็นๆนะคะใจดีมีโชคลาภสบายๆนะคะ ก็ฟังให้จบคลิปด้วยจะได้ไม่สงสัยนะคะท่านผู้ชมก็จะได้รู้ที่มาที่ไปให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับท่านพระอาจารย์สมบูรณ์นะคะ ท่านเองก็เป็นสายธรรมที่ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล ต่างต่างท่านก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ ท่านผู้ชมฟังปริศนาท่านแล้วนะคะ ท่านผู้ชมจะมีความคิดเห็นว่ายังไงนะคะ ถ้า ท่านผู้ชมจะแปลเป็นตัวไหนนะคะอันนี้สำหรับในความรู้สึกของ ของมะลินะคะก็ จะ ได้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะก็ถือว่า แปลออกมาได้หลายตัวพอสมควรนะคะที่มะลิแปลออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ มะลิเองก็แปลออกมาได้หลายตัวพอสมควร ก็ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นใจดีมีโชคท่านผู้ชมก็ฟังไปสบายๆนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขที่ไปในแนวทางเดียวกันนะคะแต่ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องตามทุกตัวก็ได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมแปลออกมาแล้วไปในทิศทางเดียวกันกับมะลินะคะก็อาจจะไม่ต้องตามทุกตัวก็ได้นะคะถ้าชอบตัวไหนท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะ หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะคะมีความ มีความคิดเห็นเป็นส่วนตัวนะคะเพราะว่าการแปลปริศนานะคะอาจจะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าในตำราก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าการแปลตามความเชื่อก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาด้วยนะคะนอกเหนือจากที่มะลิแปลแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็อาจจะต้องลองแปลอีกหลายๆตัวก็ได้นะคะ หรือว่าแปลเป็นตัวไหนก็ได้นะคะก็แบ่งปันด้วยนะคะ แบ่งปันท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยนะคะ วันนี้มะลิก็มาทักทายท่านผู้ชม มีเวลาก็ นิดนึงนะคะ ก็เลยแปลปริศนา เพราะว่ามะลิก็ไม่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปนะคะ ส่วนมาก มะลิก็จะว่างวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ตอนเช้า ถ้าวันธรรมดาก็อาศัยช่วงเย็นๆนะคะ ถ้าจะไปกราบปู่วัดสว่างธรรมดาก็ ต้องอาศัย คุณพ่อพาไปนะคะก็พาไปกราบปู่นะคะ ก็ให้เด็กวัดผู้ชายพาไปกราบท่านนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ไปนะคะ ก็เลยแปลปริศนาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟัง พอเป็นแนวทางนะคะ หากว่ามะลิแปลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าท่านพระอาจารย์ก็ไม่ได้บอกตรงๆนะคะ แต่ว่า ก็ต้องเอาไปพิจารณาเอานะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ ที่ปู่ท่านเคยบอกไว้นะคะ ว่าอยู่ที่บุญวาสนานะคะ อยู่ที่บุญวาสนา อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ มะลิเองก็มีความเชื่ออย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าบางบางท่านฝันได้ตัวแดงๆก็ลืมซื้อนะคะ บางทีก็มีคนมาบอกตรงๆก็ไม่ซื้อนะคะ บางทีก็ซื้อแต่ว่าก็ไม่ซื้อกลับนะคะ มะลิเองก็เลยคิดว่าก็อยู่ที่บุญวาสนาจริงๆนะคะ แต่ว่ามะลิได้มาถ่ายที่วัดสว่างธรรมบันดาลมะลิก็มีความสุขมากนะคะ เพราะว่าปู่ท่านก็เมตตาให้ธรรมะนะคะ ให้ศีลให้พรแล้วก็มีกำลังใจมากนะคะท่านผู้ชมคะ เอ่อมะลิก็เน้นจึงเน้นสำนักนี้เป็นหลักนะคะ วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ก็ ของวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะสำหรับโชคลาภต่างๆ ปู่ท่านก็จะไม่ค่อยบอกตรงๆหรอกนะคะ แต่ว่า ท่านผู้ชมก็ต้องดูเอาฟังเอานะคะ ก็ถือว่า ได้อะไรหลายๆอย่างนะคะ บางคนก็อยากถูกเลขนะคะ อยากได้เลขแม่นๆ แต่ว่าลืมถามตัวเองว่าดวงตัวเองมีหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะคะ วันนี้มะลิก็พูดยาวพอสมควรก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ Channel มาตลอดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ